แล้วเขาแทงมาแบบนี้ก็ skill สองตาม skill หนึ่ง stun พื้นเลยครับ แต่ว่ามีเอนโซมาด้วย แต่เรา ulti หลบมองอนาคตแบบนี้ skill สองตามฟอเรนตาย เหลือเอนโซเราตีครบสิบ stack ครับ ไหวคิวไหวคิวเอนโซตีแล้วไม่เข้า เพนมาเก็บตายหมด แบบนี้ก็บวกเลยครับเอ้ย skill หนึ่งวืดไม่เป็นไร ยังได้อยู่เฮ้ยเขาแปล ulti แล้วนะ เดี๋ยวเราหาจังหวะใช้ skill สองหนี ดึงจังหวะ ulti เขา แล้วก็ ulti ไป แล้วพอเราลงมา Iron Body เขาจะหมดพอดี skill หนึ่ง stun เลย เรียบร้อยเก็บ kill ไปได้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่LIWANA Channel ครับผม ซึ่งเริ่มเกมมาผมก็ไม่รอช้าที่จะกดเข้าร้านค้าแล้วไปสับของเลือก item ให้เหมาะสมสำหรับเกมนี้ ซึ่งที่ผมเซตใหม่มาก็จะเป็นทางด้านดาบสายฟ้า ไกอา Shield of Lost ค้อน แล้วก็โอดินวิว เพราะว่าจากที่ผมดูตัวละครฝั่งข้ามแล้วเนี่ย มีแต่ตัวที่มี skill เคลื่อนที่ ผมเลยต้องเอาดาบสายฟ้าที่เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ และค้อนเพื่อมา slow ซึ่งหลักๆของคลิปนี้คือการที่เราชนเลนเจอเป็นฟอร์เรนครับ ควรชนเลนด้วยยังไง อย่างแรกเวลหนึ่งแบบนี้ก็บวกได้เลยครับ อันนี้ก็ตี creep ไป นี่เขามาลำผมเลยนะเขาตีสู้เลย Starburst Stream อันนี้เขาเว้นระยะแล้วเราก็ถอยมานิดนึงครับ เพราะว่าใน map ผมเห็นเพนเอ็นลงมาเลนล่างนะ พอเพนมาอย่างนี้ก็รอดยากครับ stun พื้น chain ซี ซี กับเพนไปเรียบร้อย อันนี้คือเราเก็บ Recovery Plus ไว้ใช้ล่อเขาตอนนี้ครับทำเป็นเราเลือดน้อยแต่เรามี Recovery Plus ที่ heal ช่วงต้นเกมได้เยอะมาก แล้วเก็บ stun พื้นไว้ chain ซี ซี กับเพน แต่ที่จริงต้นเกมเรายังไม่มี damage พอปิดฟอร์เรนนะ แต่อันนี้เป็นพลังมิตรภาพ ก็ทำให้ฟอร์เรนตัวระเบิดตูม อันนี้เรามาเช็คมังกรเล็กก่อนนะอย่าให้เขาได้ง่ายๆ อย่าให้เขาได้ฟาร์มแล้วทิ้งเงินห่างเราเยอะ แต่นี่ครับเห็นได้ชัดว่าฟอร์เรน damage แรงกว่าเยอะมากเลยครับ แล้วเล็งใช้ skill สองหนีเอาครับ นี่ขนาดเราได้ first blood เขานะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ช่วงต้นเกม อันเลนต้องรอของ มีสักดาบสายฟ้าก็พอปิด damage ฟอร์เรนเลยครับ อดทนไปหน่อย ไม่ก็มีเพื่อนมารอ gank ครับ อย่างเช่นเพนตอนต้นเกม เพนกำลังตี dark อยู่แล้วก็มาเปิด map โซนให้เขาครับ กันไว้ไม่ให้ฝั่งข้ามมาลาด เอา dark เสร็จก็กลับมาเคลียร์เลยนะครับ ช่วงนี้ไม่มีอะไร ซึ่งเพนอยู่เลนล่างด้วยครับ ตอนนี้ ถ้าบวกมีโอกาสที่เพนอาจจะมาซ้อน ฟอร์เรนเขาหายไปไหนไม่รู้ อ๋อนี่ไงโผล่มาแล้ว เว้นระยะเขาไว้ครับ ยังไม่ต้องรีบฝืนใช้ skill ไปหาเขา แล้วเขาแทงมาแบบนี้ก็ skill สองตาม skill หนึ่ง stun พื้นเลยครับ แต่ว่ามีเอนโซมาด้วย แต่เรา ulti หลบมองอนาคตแบบนี้ skill สองตามฟอร์เรนตาย เหลือเอนโซเราตีครบสิบ stack ครับ ไหวคิวไหวคิวเอนโซตีแล้วไม่เข้า เพนมาเก็บตายหมด เก็บสองสยองขวัญ อ้าวเฮ้ยไฮโน่มาทำอะไรเนี่ยกำลังอัดคลิปอยู่นะ
จงย้อนกลับ
สงสัยไฮโน่อยากให้ผมมาอธิบายว่าผมเจอฟอร์เรนเนี่ยผมจะเล่นยังไง อย่างแรกเราพยายามยืนอยู่หลัง creep ครับ อย่าให้เขาปาดอก stun ใส่เรา และถ้าเป็นไม่ได้เราควรเป็นฝ่ายเปิดเขาก่อน พยายามใช้ skill สองให้ถึงตัวเขาให้โดน แล้ว skill หนึ่ง stun ขัดเขาตอนที่เขาปาดอกแล้ว แล้วเขากำลังจะลำจะทำให้การปาดอกเขาเนี่ย ดอกหายไปก่อนที่เขาจะลำเสร็จ แล้ว cooldown ดอกเขาติด cooldown ทำให้เขาจะต้องใช้ ulti แล้วเราก็ใช้ ulti ก่อนเขาหลังจากที่เขาหายจากการโดน stun skill หนึ่งกับ stun พื้นเราก็จะประมาณนี้ครับคนดู แล้วก็ไฮโน่ warp กลับไปได้แล้ว ไปเล่นต่อ การหายใจเอาไว้ฟอร์เรนจะไม่รู้ รอดักพุ่มรอเขาเดินมาครับ รอมาแล้วมาแล้ว
Said the Samoyed fits me better.
เอาแบบนี้ก็บวกแล้วครับเอ้ย skill หนึ่งวืดไม่เป็นไร ยังได้อยู่เฮ้ยเขาแป ulti แล้วนะ เดี๋ยวเราหาจังหวะใช้ skill สองหนี ดึงจังหวะ ulti เขา แล้วก็ ulti ไป แล้วพอเราลงมา Iron Body เขาจะหมดพอดี skill หนึ่ง stun เลย เรียบร้อยเก็บ kill ไปได้ solo queue แล้วเราก็มาเจอคนหน้าคุ้นกันอีกแล้วครับ เจอกันตลอดฟอร์เรนอันเลน ดึงเชิงไว้ อย่าไปโดนเขาปาดอกใส่ เอาแล้วดับสายฟ้ามาจังหวะนี้ครับปาดอกมาก็บวกได้เลย skill สอง slow ตันพื้น แล้ว ulti หลบ โอเค ถือว่าได้ flicker แต่รอบหน้าฟอร์เรนไม่รอดแน่ และดูจาก minimap ผมเห็นเพนเอ็นลงมาเลนล่างฟาร์ม buff แดงแล้ว มีโอกาสที่เขาจะมา gank เลนฟอร์เรนอีกรอบ ระหว่างนี้ก็มาตี creep ฟาร์มเงินรอ จะได้ช่วยเขาให้ฟาร์มเสร็จเร็วๆด้วย อ่าแล้วจังหวะนี้
Blades myself, so I can
เมลมี ulti ไปแล้ว ตบฟอร์เรนไปเลย ไม่ทันได้ขยับ สุดยอดเลยฟูชิโร่เมลมิ very good แล้วเอาเฮ้ย มีเอนโซอยู่ในพุ่มนี้ได้ไงก็คือโดนดึงเข้าป้อม แอะ ตาย ป้อมเหลือนิดเดียวเอง ulti ใกล้ cooldown แล้ว น่าเสียดายแค่นิดเดียว แล้วหลังจากนั้นไม่นานเมลมิก็เก็บงาน ตบเอนโซลงมานอนกองกับพื้น แล้วหลังจากที่ผมเกิดมา ก็ได้พบกับคนนอนอยู่ เฮ้ย มานอนในตรงนี้เนี่ย อ๋อ โดนเพนตบ อีอีเลนล่างโล่งๆแบบนี้ก็เคลียร์เลนไปครับ หาเงิน แล้วหลังจากเคลียร์เลนเสร็จแล้วก็เตรียมตัวไปเติมเลนได้เลย เผื่อเลนกลางจะมี fight เราจะได้เข้าไปแจมนะครับทุกคน แท็กรถทางหน่อยเมดนี่เจ็ดสิบสองโก เอาในพุ่มมีแก๊ก โดนดูด แบบนี้ตีได้ ตีแก๊ก อ่ามีเอนโซอยู่ด้านหลัง ตีตีเก็บโซคตัดไว้ก่อน เข้าแฮเตะต่อแฮเตะพุ่งไป ตีตีตีอ่าเขา ulti พิวไฟแล้ว ulti ตาม อืม ตามไม่ทันแบบนี้ถอย ฟุบ skill หนึ่งไม่ถึง โอ้โห ไม่ได้ recovery พัดไปแล้ววิ่งวิ่งฟอร์เรนมา โอ้โห flicker ulti ตายเถอะแอะเหมือนไปแค้นมาจากไหน แต่ไม่เป็นไรผมมีเพนมิวมิ แล้วมันตบฟอร์เรนต่อ เคลียร์เลนล่างครับ ให้เลนดันสูงสูง จะได้หาเงินไปในตัวด้วยเลย อ่าเราได้แกอาร์มาแล้วแบบนี้ ก็จะอึดแล้วเด้งเลือด แล้วมาเจอเอนโซ อันแน่ดึง ก็ย่องมา หาดักแถวๆนี้แล้วกัน นี่ อาจมีคนมา เฮ้ยโดนเอนโซเช็คพุ่มโอ้แล้วมาพร้อมกับฟอร์เรนด้วยเอาแลกไปหนึ่งตัวฮึบ ulti ลบโซ่เอ้ยแต่ลบ ulti ฟอร์เรนไม่ทันเสียดาย ไอตีธรรมดาสู้ skill หนึ่งตันพื้นตันสองสยองขวัญ เอนโซตายเราก็ตายตามแอะแหม่เลียหน้ามาแจมด้วยเยอะเกิน เกิดมาก็ดัน creep ทำไว้บนให้มันสูงๆครับ จะทำให้ฝั่งข้ามต้องส่งคนมากันแล้วจะให้ teamfight จากเลนด้านล่างเนี่ยฝั่งเขาจะมีแค่สี่คนก็จะทำให้ทีมเราได้เปรียบเพราะว่าเราจะมาเข้ากลางแล้วเข้าล่างต่อ
For the theme.
แล้วนี่ครับ creep มาก็เคลียร์กลางไปครับ เห็นไหมเอนโซเขาก็ไปกันบนแล้วนะและเลนล่างเราจะมีคนเยอะกว่าผมที่อยู่เลนกลางจะไปเติมก่อนเอนโซ อันนี้คือทีมเราเปิดไฟแล้วนะแล้วก็ไปตามเก็บตัวที่เหลือครับ แต่ดูแล้วเนี่ย ทีมผมเก็บหมดเลยแทบไม่ต้องทำอะไร ทีนี้ก็รอขึ้นวันอย่างเดียวแล้วครับแล้วก็นี่ครับ creep เลนกลางเดินมาได้อย่างสบายเพราะว่าเราเคลียร์ creep ไปก่อนแล้วหน้าที่ offlane ก็เหมือนปิดทองหลังพระครับทุกคนและจังหวะนี้ก็เล็ง carry ไว้ครับ skill หนึ่ง stun เพื่อนต่อเรียบร้อย ulti หลบป้อมเท่านี้ก็เป็นอันจบเกมที่เรียบร้อยซึ่งเกมนี้ส่วนใหญ่ผมเล่นแค่ต้นเกมนะ ช็อตฟอร์เรนกับเอนโซมา gank เลนผมแล้วผมก็สวน แค่นั้นเลย ที่เหลือเพนเก็บงานหมด เลน carry เลน mage เลนอื่นโอ้โห easy เลยตานี้ Overlord Conqueror สี่สิบสี่ดาวเรียบร้อย เอ็ม วี พี ต้องยกให้เพนอยู่แล้วแต่หน้าที่เกมนี้แล้วก็ไม่แย่นะครับสกอร์สามสามหกแต่มาดูตรงข้อมูลดีกว่า นี่ครับจ่าย damage ไปได้เยอะนะครับสำหรับ offlane เพราะ offlane ส่วนใหญ่เป็นตัวระยะใกล้การจ่าย damage เนี่ยยากกว่า carry mage แน่นอนแล้วทำไปที่ ห้าแสนสองหมื่น กว่า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นี่ครับรับ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่น เยอะกว่าคิกซิกอีกแต่ teamfight แค่เก้านะเพราะว่าส่วนใหญ่ไปกองที่เพนหมดเลย แล้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับผม แล้วเจอกันนะ Allain คลิปต่อไปเหมือนเดิม ไปแล้ว